สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง คู่ Twin Flame มีอีกฝ่ายที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าครับ อาจารย์บอกเลยว่ามีค่ะ แล้วเป็นทั้งคู่ด้วย สภาวะซึมเศร้าเนี่ยเป็นทุกคนชาวแสงเป็นหมด ไม่ใช่แค่ Twin Flame นะคะ เป็นค่ะแล้วโดยเฉพาะ feminine จะหนักหน่อยเพราะว่า feminine จะขาดด้านความรัก เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นซึมเศร้าง่ายมาก เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาโดนทิ้ง โดยเฉพาะ masculine มันหายไปอะหายไปโดยการที่เขาก็หายไปเยียวยาเหมือนกัน หรือหายไปทำงาน หรือว่าผู้หญิงดึงพลังงานให้เขากลับไปรักตัว feminine ไม่ได้เพราะเขาด้อยค่าตัวเองอย่างเงี้ยเขาเป็นซึมเศร้าเขาคิดว่าฉันโดนทิ้ง masculine ไม่รักฉันแล้ว เขาเกลียดฉันอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าโอ้โห masculine ไม่มาหาคุณหรอก เพราะแรงดึงดูดไม่ได้ค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างที่คุณคิดนั่นแหละ คุณคิดว่าเขาไม่รักเขาไม่รัก คุณคิดว่าเขาเกลียดเขาก็จะเกลียดคุณ คุณคิดว่าคุณไม่มีคุณค่า เขาก็จะคิดเขาก็จะดูคุณว่าคุณไม่มีคุณค่าให้เขากลับไปหาคุณน่ะ พอผู้หญิงโทษตัวเองก็จะเป็นซึมเศร้า